ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอฟ ทักษอรส่งกำลังใจให้เบลล่า เรียกได้ว่าได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นเลยละครับ สำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนอย่างเบลล่ารานี เพราะหลังจากที่อดีตแฟนเก่าที่คบกันมานาน 9 ปี move on ไปแต่งงาน ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกของเธอ ซึ่งเบลล่าก็ strong มาก เพราะได้ออกมายิ้มสวยๆ พร้อมกับบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงความรู้สึกของเบน เพราะมีความสุขดีอยู่แล้วในปัจจุบัน รวมถึงไม่ขอพูดถึงอะไรอีกแล้ว เพราะ move on แล้ว นอกจากนี้ยังบอกเลยว่า ตอนนี้งานยุ่งมาก จนไม่มีเวลาคิดเรื่องความรัก ถ้าเลือกได้หนึ่งอย่าง คงเลือกที่จะนอน ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารัก หลังนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแอฟ ทักษอร ส่งกำลังใจ ได้ส่งดอกไม้ช่อโตมาให้เบลล่า งานนี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับช่อดอกไม้ พร้อมกับข้อความว่า ขอบคุณพี่แอฟมากเลยนะคะสำหรับกำลังใจ รักที่สุด แอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าได้รับกำลังใจมากเลยละครับเพราะนอกจากจะได้รับกำลังใจจากแฟนคลับ แล้วยังได้รับกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงด้วย เอาเป็นว่าก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้กับสาวเบลล่าด้วยนะครับ เชื่อว่าแม้จะโสดแต่ก็ไม่เหงา เพราะมีงานเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงรวมถึงงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ เพราะแค่ช่วงนี้ก็มีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เข้ามาอีกเพียบ ซึ่งค่าตัวพรีเซนเตอร์แต่ละงานก็สูงตัวละ 9 ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนค่าตัวละครอยู่ที่ตอนละ 200,000 บาท บอกเลยว่าปีนี้ปีเดียวเบลล่าก็โกยเงินหลัก 10 ล้านแล้วละครับ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้งานปังๆแบบนี้ตลอดไป ส่วนแฟนคนไหนอยากสนับสนุนเบลล่าก็สามารถไปติดตามภาพยนตร์เรื่องใหม่อย่างบุพเพสันนิวาส 2 ทางโรงภาพยนตร์กันได้เลยครับ เพราะตอนนี้ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้ว ส่วนรายได้จะถึง100 ล้านหรือมากกว่าแค่ไหนต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยนะครับ เพราะนอกจากจะสวยเก่งและยังวางตัวดีมากอีกด้วย เพราะตั้งแต่อยู่ในวงการมาก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือข่าวด้านลบออกมาให้เห็นกันเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ